สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะ วันนี้อยู่กับน้องสิมาค่ะ พบเจอกันในทุกๆเช้านะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ กับข่าวสารเกี่ยวกับการบ้านการเมืองของเรา แล้วก็มีประเด็นสุขภาพนิดๆหน่อยๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมทุกท่านกันนะคะ อย่างในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็มีหลายประเด็นหาที่จะมาพาคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมมาติดตามร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวการลงพื้นที่ของแต่ละคนแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าทางพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็จะฝาก จะพาคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามรับฟังกันนะคะ ว่าเอ๊ะมีใครมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือว่านโยบายดีๆอะไรมานำเสนอเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ <coughs> ขออนุญาตคุณผู้ชมสักครู่นะคะ <coughs> อ่ะวันนี้ สิมาเนี่ยก็ ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะมาคนเดียวนะคะ แต่ก็มี ประเด็นดีๆมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน แล้วก็มีเสียงอาจารย์เชนนะคะ ในเวทีปราศัยมาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมร่วมกันด้วยนะคะ จะได้เอ้ยฟังให้หายคิดถึงกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่อาจจะยังจำหน้าจำตาทางด้านอาจารย์เชนกันไม่ได้นะคะ ก็จะได้จำได้นะคะ ว่าเอ๊ะอาจารย์เชนแบบนี้นะ เห็นบอกว่า ไม่ใส่แว่นเนี่ยไม่ได้นะ ต้องใส่แว่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนเนี่ยจะจำไม่ได้ โอ้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยคนนี้อาจารย์เชนมาคุณยศชนันไม่มา คุณยศชนันมาอาจารย์เชนไม่มาหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเป็นคนคนเดียวกันนั่นเองนะคะเอออันนี้ก็มีมุกมาฝากด้วยนะ แหมอาจารย์เชน หลายคนบอกว่าเป็นนักวิชาการ กลัวว่าการเป็นนักวิชาการเนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงเขาได้ยากนะคะ ไม่จริงเลยนะคะคุณผู้ชม อย่างทางด้านของอาจารย์เชนยศชนันเนี่ยเข้าถึงง่ายนะ แล้วก็มีมุกมาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมเนี่ยในเวทีปราศัยหลากหลายนะคะคุณผู้ชม เรียกว่าเออเมื่อวานนี้ก็มี ขำๆกันนะคะสนุกสนานกันนะคะคุณผู้ชมในการปราศัยของทางด้านอาจารย์เชนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ทุกท่านได้ดูบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำเสนอทั้งหมดเลยเนี่ยโหอาจจะยาวนานเกินไปนะคะอ่ะขออนุญาตทางทีมงานช่วยเปิดแอร์ตัว ข้างฝั่งนี้ให้นิดนึงนะคะ อ่ะในส่วนนี้ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็มีประเด็นที่จะพูดคุยกันเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของทางการเมืองแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยที่เราจะต้องมาติดตามดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของ เรื่องราวสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างอย่างตอนนี้ซิมากำลังดูอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพื้นที่ทางบางซื่อของเราในเช้าวันจันทร์นี้นะอื้อหือ ก็ สีส้มสีส้มคุณผู้ชมสีส้มแล้วนะคะช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเป็นสีส้มไปแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลายพื้นที่ตอนนี้เป็นสีส้มอยู่แต่ก็อีกไม่นานก็น่าจะเอ้ยเป็นสีเหลืองอยู่ขออภัยเป็นสีเหลืองอยู่นะคะอีกไม่นานก็น่าจะกลายเป็นสีส้มในช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างช่วงแปดโมงเนี่ยนะคุณผู้ชมแหมรถติดๆนะคะก็อาจจะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันสักนิดนึงอย่างที่เราคอยย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ที่สามารถช่วยในการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะก็จะได้เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของทุกท่านนะคะในชีวิตเป็นสำคัญเลยนะคะในทรัพย์สินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกในชีวิตเนี่ยเป็นสำคัญมากๆเนื่องจากว่าเวลาที่เราสูดเอาอากาศเอาฝุ่นละอองพวกฝุ่นจิ๋วพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายของเราไปเนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมแล้วก็ท้ายที่สุดอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายอย่างที่หลายๆคนนะคะเคยได้ฟังข่าวได้ยินข่าวกันมานั่นเองนะคะคุณผู้ชมส่วนในเรื่องของ การดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ฝุ่นละอองนอกจากการที่เราจะพยายามปฏิบัติตามคำแนะนำของภาครัฐนะคะรัฐบาลเนี่ยเขาจะทำ เมื่อไหร่ก็ ยังยังไม่รู้ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จให้ฝุ่นละอองมันน้อยที่สุดนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถเริ่มได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะเราก็สามารถสวมใส่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า ในการออกจากบ้านนะหรือว่าแม้กระทั่งการอยู่ในบ้านเราก็ทำให้ห้องของเราหรือบ้านของเราเนี่ยสะอาดเป็นห้องปลอดฝุ่นมีตัวกรองในส่วนของฝุ่นละอองต่างๆก็จะได้ทำให้เราสามารถที่จะหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะปลูกต้นไม้นะคุณผู้ชมปลูกต้นไม้อ่าเมื่อเช้านี้ถ้าใครมีการติดตามรับชมในรายการนะคะเอ๊ะสิมาจำไม่ได้ว่าเทปวันไหนนะที่ก็มีเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ในบ้านที่ปลูกแล้วเนี่ยจะช่วยในการดูดสารพิษฟอร์มาลดีไฮด์บ้างหรือแม้กระทั่งพวกฝุ่นละอองต่างๆคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะคะก็จะได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมเนี่ยหายใจในบ้านได้ดีมากยิ่งขึ้นอากาศสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงควบคู่กันไปนอกจากนี้เนี่ย เรื่องของสุขภาพที่ต้องควบคู่กันไปก็คือนี่แหละค่ะสิ่งต่างๆที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอทีวีนะคะคุณผู้ชมในการที่จะมาดูแลสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมโดยผ่านสินค้าจาเป่านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพูอ่ามันเป็นการดูแลภายนอกก็จริงปรับบุคลิกภาพกันภายนอกก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็เป็นตัวช่วยที่ลดการพึ่งพาสารเคมีลดการพึ่งพาสารพิษแล้วก็สามารถดูแลสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมได้ในระดับมากเหมือนกันนะคะเราใช้เคมีน้อยลงอ่ะชีวิตมันก็ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงพวกอาหารต่างๆสมุนไพรต่างๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ยังชัดเจนเลยนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยจะช่วยดูแลด้านสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะในการที่เราอยากได้พลัง อ่าบางคนตื่นขึ้นมางัวเงียง่วงนอนอยากได้พลังถังเช่าอ่ะก็ได้ตัวช่วยเป็นตัวถังเช่ามาไปดูแลสุขภาพให้ร่างกายของทุกคนนั่นเอง ตอนนี้โปรโมชั่นเราไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมยังคงสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านที่ทางช่องทางออฟฟิศของเรานะคะที่จะเป่าที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า แปด นั่นเอง รวมไปถึงใครที่อยากจะได้ตัวช่วยเป็นตัวพวกอุปกรณ์สระผมต่างๆ ครีมนวดครีมย้อมผมดำของทางจาเป่า อันนี้มีขายที่ร้านค้าร้านขายยาทั่วประเทศไทยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะเดินทางไปซื้อไปหากันได้นะคะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้สำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของทาง People ที วี จาเป่านั่นเองนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนรายการให้กับ People ที วี ของเราแล้วก็รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขของเราค่ะ คุณผู้ชมมาดูในส่วนของการพยากรณ์อากาศกันดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบเก้า แล้วเดือนมกราคมนะคะวันนี้พยากรณ์อากาศก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่าบางพื้นที่อย่างกทมเนี่ยอาจจะมีฝนได้นะคะมีเมฆฝนแต่เช้าเลยวันนี้ดังนั้นเนี่ยอากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวอากาศหนาวก็กำลังจะบินจากเราไปแล้วนะคะคนที่ชอบอากาศหนาวก็อาจจะรู้สึกเสียอกเสียใจเฮ้ยอากาศหนาวหายไปแล้วนะคะคุณผู้ชมหรือว่าค่อยๆลดระดับความหนาวกันลงมาแล้วมาดูพยากรณ์อากาศกันนะคะเป็นการรายงานสภาพอากาศประจำวันหกโมงเช้าวันนี้ถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมก็บอกว่าพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือในวันนี้นะคะมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาวแล้วก็จะมีหมอกในช่วงเช้าจะมีหมอกบางๆและบางที่เนี่ยจะมีหมอกหนาด้วยก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ พื้นที่ภาคอีสานค่ะวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาวนะคะมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกวันนี้จะมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านพื้นที่ภาคกลางนะคะวันนี้จะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ ในส่วนของกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะมีหมอกบางเป็นหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีบางที่เนี่ยบอกหมอกหนาเลยนะคะคุณผู้ชมก็สำหรับภาคตะวันออกนะภาคกลางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลวันนี้จะมีฝนได้นะคะคุณผู้ชมเป็นฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บางพื้นที่ก็เป็นฝนตกเล็กน้อยขอให้พี่น้องประชาชนนะคะตรวจตรวจสอบ ตรวจสอบสภาพอากาศพกร่มได้พกพกเสื้อกันฝนได้พกนะคะคุณผู้ชมเพื่อจะได้มีอุปกรณ์ในการป้องกัน ร่างกายของเรานะคะจากฝนฝนเนี่ยมันมาพร้อมฝุ่นนะบางทีมันก็ทำให้เกิดอาการคันอาการระคายเคืองต่างๆได้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นฝุ่นที่มีทั้งเชื้อโรคต่างๆมากมายนะคุณผู้ชมอ่ะเรามาระวังกันทีนี้ในส่วนของทะเลกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของคลื่นลมในทะเลทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรด้วยเช่นเดียวกันโดยรวมแล้ววันนี้เนี่ยก็ดูซอฟต์ๆดูเบาๆนะคะทั้งในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองต่างๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังคงต้องระมัดระวังแล้วก็ยังคงต้องติดตามการรายงานสภาพอากาศหรือติดตามการประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เขาดูแลด้านนี้อย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมอ่ะฝากกันเอาไว้ค่ะสำหรับเรื่องของสภาพอากาศนะคะมาคุณผู้ชมก่อนที่เราจะมาตามติดเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในประเทศไทยนะคะเราไปดูประเทศอื่นๆกันก่อนนะคะว่าในขณะนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแต่ว่าจะไปดูไกลตัวไปอย่างอเมริกากับการทำ โอ้โห กิจกรรมต่างๆของเขาในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็น่าเป็นห่วงแล้วก็ย่ำแย่พอควรนะคะคุณผู้ชมเรามาดูใกล้ๆเราดีกว่านะคะอย่างเช่นกรณีของกัมพูชานะกับประเทศจีนนะคะคุณผู้ชมเห็นล่าสุดค่ะทางประเทศจีนนะคะเขาออกมาเตือนกัมพูชาบอกว่าเนี่ยคนจีนเนี่ยสูญหายไปเพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยและแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้กระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศค่ะ ทางการของประเทศจีนมีการออกมาเตือนกัมพูชานะคะถึงกรณีการสาบสูญหรือการสูญหายของประชากรชาวจีนผ่านฝีมือของแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ระบุเลยนะคะว่าสิ่งนี้กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่ะ สถานทูตจีนประจำกัมพูชาระบุในช่วงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม บอกว่าเหตุการณ์ที่ชาวจีนหายตัวไปในกลุ่มอาคารที่ทำธุรกิจหลอกลวงทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่เป็นพันธมิตรกัน แถลงการผ่านบัญชี WeChat ของสถานทูตจีนระบุนะคะว่าเอกอัครราชทูตหวังเว่นปินได้มีการกระตุ้นให้รัฐบาลพนมเปญยกระดับความกัดยกระดับการกวาดล้างอุตสาหกรรมผิดกฎหมายดังกล่าวในระหว่างการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีระดับสูงของกัมพูชา จีนมีความกังวลอย่างยิ่งต่อกรณีที่พลเมืองจีนจำนวนหนึ่งสูญหายหรือหายตัวไปในกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้ ในแถลงการระบุด้วยนะคะว่าการ เสริมกรณีของความเสียหายต่อพลเรือนของจีนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงทางออนไลน์ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่สอดคล้องกับมิตรภาพดั้งเดิมที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างจีนและกัมพูชา ทางด้านของรัฐบาลกัมพูชาระบุค่ะว่ากำลังดำเนินการกวาดล้างอุตสาหกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้ซึ่งใช้แรงงานผู้คนอย่างน้อย หนึ่งแสน คนในกัมพูชาตามข้อมูลของสหประชาชาติ ในช่วงแรกกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้เน้นเป้าหมายไปที่กลุ่มคนที่พูดภาษาจีนเป็นหลักแต่ต่อมาได้มีการขยายปฏิบัติการออกไปในหลากหลายภาษาเพื่อขโมยเงินจากเหยื่อในทั่วโลกเป็นจำนวนมหาศาลถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี ผู้ที่ทำการหลอกลวงเหล่านี้ บางครั้งก็เป็นนักต้มตุ๋นที่ทำใจสมัครใจทำเองแต่ในบางกรณีนะคะก็เป็นชาวต่างชาติที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ซึ่งก็ถูกหลอกมาติดกับดักแล้วก็บังคับให้ทำงานภายใต้การข่มขู่ว่าจะใช้ความรุนแรง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจีนได้มีการยกระดับการไล่ล่าตัวบุคคลสำคัญในอุตสาหกรรมการหลอกลวงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีในแผ่นดินของตนเองซึ่งกัมพูชาเคยจับกุมตัวนายเฉินจื้อมหาเศรษฐีเชื้อสายจีนผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังศูนย์สแกมเมอร์ในประเทศและมีการส่งตัวไปที่จีนเมื่อสองสัปดาห์ก่อน สำนักข่าวว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติประมาณว่ามีการประมาณการนะคะว่าการหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยสร้างความเสียหายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงถึง สามจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ทางด้านขององค์การนิรโทษกรรมสากลก็ได้มีการกล่าวหารัฐบาลกัมพูชานะคะบอกว่าจงใจเพิกเฉยต่อการกระทำละเมิดสิทธิมนุษยชนที่กระทำโดยแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์เหล่านี้ค่ะ อ่ะเรื่องนี้ก็ยังคงต้องดำเนินกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าในช่วงขณะนี้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์หรือ call center ที่ทางประเทศไทยของเรามีต่อกัมพูชาหรือแม้กระทั่งต่อคนในประเทศเนี่ยจะลดน้อยลงเนื่องจากว่ามีช่วงจังหวะของการหาเสียงมาแทรกแซงก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะการหาเสียงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกคนที่เราหรือคนที่ประชาชนต้องการจริงๆให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยดูแลเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องราวต่างประเทศนะคะทีนี้มาดูในส่วนที่คาบเกี่ยวกับการเมืองในประเทศกันด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องของคดีหัวสวที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเห็นล่าสุดทางด้านของคุณทวีสอดส่องนะคะก็ออกมาพูดถึงกรณีของการสอบคดีหัวสวนะคะ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีการแทรกแซงนะคะตามที่กกต.มีการแจ้งข้อกล่าวหาไม่เคยทำการแทรกแซงหรือว่ากลั่นแกล้งค่ะ ทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หัวหน้าพรรคประชาชาติ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชาติ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้มีการกล่าวถึงการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องฮั้วสวนะคะ โดยบอกว่า อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าสังคมเนี่ยจะไปรอดก็จะต้องมีหลักนิติธรรม นั่นคือทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน เป็นคำนิยามของนิติธรรมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ คนกระทำความผิดไม่ว่าเป็นใครก็ต้องอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะไม่ได้บอกว่าองค์กรไหนศาล นะคะถ้าผิดก็ต้องโดน นิติบัญญัติเองก็ต้องโดนค่ะ บ้านเมืองถ้าคนอยู่ในตำแหน่งไม่ยึดหลักนิติธรรม และไม่เข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจก็ลำบาก และหากไปดูแล้วก็จะพบนะคะว่าอำนาจของสวนั้นเยอะมาก เมื่อมีอำนาจเยอะก็ต้องเปิดให้มีการตรวจสอบค่ะ เรื่องคดีฮั้วสวตั้งแต่ตอนที่ตนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วมีคดีนี้ขึ้น ก็เป็นเรื่องของการวินิจฉัยของคณะกรรมการคดีพิเศษ ว่าพบการไหลเวียนของเงินแบบผิดปกติ เขาก็สงสัยนะคะว่า เม็ดเงินนี้เนี่ยเป็นการฟอกเงินหรือไม่ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ แต่ก็สงสัยก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวน แต่ตอนที่ตนอยู่เนี่ยก็ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา ต่อมาทางกกต.นะคะเป็นผู้แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ จากนั้นก็มีเรื่องที่สวไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อมีคำสั่งอะไรมาก็เคารพ แต่ระหว่างการพิจารณาคดีตอนที่ตนไปไต่สวนเนี่ยเขาถามคนที่ไต่สวนก็บอกว่าถูกกกต.แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองร้อยกว่าคน และตนจะไปแกล้งได้อย่างไร กกต.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระไม่รู้จักกับตนเลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน สำคัญก็คือเราเป็นรัฐมนตรีจะต้องไม่ให้ใครแทรกแซงคดี ไม่แทรกแซงข้าราชการประจำ และตัวเราก็ต้องไม่ไปแทรกแซง ให้เขาเนี่ยทำตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ให้เขาเดินอย่างมีศักดิ์ศรี และเป็นเรื่องที่อยู่ในอายุความก็ต้องเดินต่อ จะต้องจะต้องไม่ให้ใครเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายในทุกๆด้านค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของทางด้านคุณทวีสอดส่องนะคะที่ออกไปน่าจะไป ในเรื่องของการหาเสียงด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปปาฐกถาไปให้การพูดต่างๆด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราว มากมายนะคะในช่วงเบรกที่สองของรายการนะคะวันนี้สีมาก็มีการไปติดตามสัมภาษณ์ทางด้านของอาจารย์เชนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องคะแนนนิยมนะคะว่าเอ๊ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนนิยมเป็นอย่างไรบ้างขณะนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนในการเลือกตั้งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะไปฟังสัมภาษณ์เรื่องคะแนนนิยมจากอาจารย์อาจารย์เชนยศชนันกันสักครู่ค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วคนที่มาลงแทนในตรงนี้ก็คือคนที่ทำพื้นที่มาโดยตลอดเช่นกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เองพิสูจน์มาจากการที่เราลงพื้นที่แล้วก็รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายนะครับซึ่งแน่นอนว่าพรรคเราเป็นพรรคที่ได้เปรียบในการทำเรื่องนโยบายตรงนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนวันนี้อยากได้นโยบายที่เราสื่อสารลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีความมั่นใจแล้วก็วันนี้ยิ่งมาลงพื้นที่ยิ่งเจอพี่น้องประชาชนนะครับก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นครับ
ไม่หนักใจใช่ไหมคะเพราะว่าพรรคที่ย้ายมานี่ถือว่าเป็นพรรครัฐบาลเลย
ครับไม่ไม่หนักใจครับเนื่องจากว่าจะมีครั้งที่แล้วเนาะที่มีการเลือกตั้งเนี่ยฐานฐานที่เราดูแลอยู่ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งนี้ก็มีหลายคนนะครับที่เขามองว่านโยบายของเราเนี่ยเป็นนโยบายที่ทำได้จริงแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขาได้ทันทีนะครับแล้วก็หลายคนก็พร้อมนะครับที่จะกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับในเขตนั้นครับ
แต่เลือกตั้งซ่อมเพื่อไทยก็พ่ายให้เขาหรือว่าระหว่างการเลือกตั้งซ่อมกับเลือกตั้งใหญ่มันจะมีความต่างกัน
มีความต่างครับแล้วก็ฐานที่เราดูแลอยู่นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจากครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการรวมหลายฐานเหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าพี่น้องที่เราดูแลอยู่ก็ยังเหมือนเดิมครั้งนี้ถ้าเราได้คะแนนใกล้เคียงกับเดิมก็น่าจะสามารถที่จะ ชนะได้ครับ
มั่นใจว่า ครั้งที่แล้วได้สี่ครั้งนี้อะคะ
ครั้งนี้ต้องขอต้องขออนุญาตห้าครับครั้งนี้ เพราะว่ามีความมั่นใจจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ลงพื้นที่ที่กาญจนกาญจนบุรีนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยทำงานอยู่กับที่มหาวิทยาลัยมหิดลที่กาญจนบุรีนะครับก็ได้พบเจอกับพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เหมือนได้กลับมาเยี่ยมถิ่นที่เคยทำงานอยู่ด้วยนะครับ
ขอข้ามไปอีกที่จังหวัดค่ะที่เชียงใหม่เพราะว่าล่าสุดมีผลโพลจากนิด้าออกมาเชียงใหม่ถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายของเราแต่ว่าคะแนนตอนนี้ทั้งตัวบุคคลอย่างตัวแคนดิเดตอาจารย์เองหรือว่าตัวคะแนนของพรรคก็ยังเป็นรองพรรคประชาชนเลยค่ะ
ครับ ครับครับเรียนเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ยังไม่ได้ มีความกังวลอะไรนะครับเนื่องจากว่าเราลงพื้นที่มาก่อนแล้วเราก็มองเห็นหลายส่วนนะครับ สำหรับในเรื่องเกี่ยวกับโพลเนี่ย เรามีโพลหลายโพลอยู่พอสมควรที่ว่าวันนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับแต่ว่าเรามองเห็นหลายโพลเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นโพลที่เรานำอยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เรามั่นใจนะครับและตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องทำงานหนักขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันขวัญกำลังใจเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าก็มีอีกหลายโพลเหมือนกันที่เราทราบมานะครับว่าเรามีคะแนนนำอยู่นะครับ
และจะมีคณะใหญ่อย่างอาจารย์ลงไปย้ำในพื้นที่อย่างเชียงใหม่อีกไหมคะเพื่อให้ความมั่นใจว่าจะสามารถยึดคืนเป็นพื้นที่สีแดงได้เหมือนเดิม
ครับก็ตอนนี้ทีมวางแผนในการย้ำอยู่นะครับการย้ำต้องย้ำทุกที่นะครับตอนนี้ก็พยายามลงในทุกพื้นที่ทางแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรานะครับทางสสปาร์ตี้ลิสต์ต่างๆเนี่ยก็พยายามกระจายตัวกันลงพื้นที่ที่สำคัญที่สุดคือการทำงานอย่างหนักของสสเขตของเรานะครับแล้วก็พิสูจน์ตัวนี้มาแล้วว่าไม่ได้เพิ่งลงพื้นที่ในช่วงเลือกตั้งนะครับแต่ทุกคนเนี่ยลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับครับ
ขอถามการเมืองภาพใหญ่อีกหนึ่งคำถามค่ะวันก่อนคุณชัยชนกซึ่งเป็นเลขาพรรค ภูมิใจไทยภูมิใจไทยเองค่ะก็ประกาศชัดบนเวทีดีเบตว่าจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยตรงนี้มองยังไงคะ
ครับพอดีอีก อีกวันหนึ่งท่านนายกก็ก็บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอ่าอันอันไหนเป็นความจริงนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมนะครับครับ ครับ
อาจารย์มองว่าเป็นความเห็นส่วนตัวหรือว่ามันเพราะว่าตำแหน่งเขาก็คือเลขาธิการพรรค
ครับ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เดี๋ยวถ้าเกิดได้พบเจอกันก็อาจจะได้สอบถามกันเป็นการส่วนตัวดูว่า สรุปแล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อเช้าก็ไปลงพื้นที่ที่นครปฐมมานะครับก็ได้รับเสียงตอบรับพอสมควรนะครับวันนี้ก็ไปลงมาหลายพื้นที่ซึ่งพื้นที่นครปฐมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ได้เสียงตอบรับที่ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ
<laughs>